ถ่ายคลิป ถ่ายแล้วไม่เป็นไรจะถ่ายต่อ สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมารีวิวรถบาร์บี้ ให้ สวัสดีนะ ก็อันดับแรกเลย ตรงนี้จะเป็นประตูรถ ออกมาก่อน ขออนุญาตแป๊บนึง ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นรถบาร์บี้ มันจะเป็นกระเป๋าใส่เสื้อผ้า ที่เวลาจะออกไปไหนก็ใส่ไว้ แล้วตรงนี้ก็เป็นพวงมาลัย และตรงนี้ก็เป็นพวงมาลัยนะคะ ใช้สกุชชี่ รูปนี้ทำ ก็แค่นี้ตรงนี้ก็เป็นล้อ ตรงนี้จะเละหน่อยกะจะทำประตูแต่เปลี่ยนใจ ตรงนี้จะเป็นแบบว่ายังไงก็ไม่รู้ ใช้กล่องรองเท้าทำ เห็นไหมใช้กล่องรองเท้าทำ แล้วตรงนี้ก็จะเป็น ล้อรถ ตรงนี้เป็นไฟ ส่วนตรงเนี้ยก็ล้อรถกัน ตรงนี้ก็ล้อรถค่ะ นี่ก็ล้อรถ กับไฟ ตรงนี้ก็เป็นเครื่องข้างหน้า นะคะ ก็แค่จะมารีวิวแค่นี้แหละ งั้น บึ้น ลืมบอกนะ ตรงเนี้ยก็จะเป็นตัวที่ลากแบบนี้ ไปกันดีกว่า สวัสดีนะ งั้นก็ตอนนี้ก็ขอไปก่อนละ บ๊ายบาย